ฟนไปมีมือที่สามแต่ไม่ยอมเจอหน้าเราล่ะคะนะครับเราจะต้องทำอย่างไรคะคนคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณไปไปอยู่กับมือที่สามและถ้าคุณต้องการให้เขากลับมามันจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสามอย่างครับหนึ่งครับเขาต้องรู้สึกว่าตัดสินใจผิดครับที่ทิ้งคุณไปครับหลังจากนี้ในเรื่องของการเงินใครที่ยังสนับสนุน support คุณต้องหยุดครับสองครับงดเรื่องบนเตียงครับทั้งหมดเลยครับสองครับเขาจะต้องมองเราเป็นมิตรก่อนครับสามครับจงโชว์การพัฒนาตนเองครับอย่างต่อเนื่องครับการโชว์ครั้งนี้บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาส่องแต่มือที่สามเข้ามาส่อง พอมือที่สามเข้ามาส่องเนี่ยสมองมนุษย์เวลาเราเข้าไปดูโซเชียลมีเดียของใครเรามักที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาครับคือความคิดของมือที่สามก็จะเริ่มตีวนครับคราวนี้ครับมือที่สามก็จะเริ่มไปทะเลาะกับแฟนของคุณครับเวลาที่เขาอาจจะมีปัญหาอื่นกันในการทะเลาะกันมือที่สามก็จะพูดประโยคนี้ทันทีว่าใช่สิฉันไม่ดีเหมือนกับแฟนเก่าคุณนี่ใช่สิฉันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคุณก็กลับไปอยู่กับมันเลยสิเขาจะเริ่มมีปัญหากันเองการจัดการปัญหามือที่สามคุณอย่าคิดแค่ว่าฉันจัดการแฟนฉันอย่างเดียวไม่ใช่คุณต้องกระตุ้นหรือตีกรอบครับให้สองคนนี้มันชกกันเองบนสังเวียนส่วนคุณเนี่ยอยู่นอกสังเวียนครับนั่งตะไบเล็บสวยๆหล่อๆนะครับรอชนะครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ